นี่ เป็นอันว่าผู้การน่ะจะให้อีฉันกับคุณหนู ติดไปกับเรือด้วยเหรอคะแล้วเรา เราจะอยู่กันได้ยังไงล่ะคะ
ก็คงต้องทนอยู่สักพักหนึ่งละครับป้า จนกว่าจะมีจังหวะส่งป้าขึ้นฝั่งได้ผมจะรีบทำครับ
แล้ว แล้วถ้ามันเกิด เกิดลบกันกลางทะเลน่ะอีอีฉันไม่ต้องช่วยลบด้วยเหรอคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นละครับทหารเขาจัดการกันเองได้ครับ ผมว่าป้าอยู่เฉยๆจะดีกว่าครับ
เหรอคะ เออก็ก็ก็ได้นะนะ
นี่มีใครรายงานคุณพ่อหรือยัง
ยัง
ถ้างั้นฉันจะวิทยุไปบอกเอง ถ้าคนที่นี่ไม่มีปัญญาพาไปส่งนะให้ที่โน่นมารับก็ได้
คืนคุณวิทยุไปก็คงไม่มีประโยชน์อะไรหรอก เพราะว่าที่ทราบมา ท่านรีบเข้ากรุงเทพเพื่อที่จะไปประชุมสำคัญราชการลับ คงจะไม่มีเวลามา วิทยุกับคุณหรอก
อุ้ย ราชการสำคัญอะไรกันนักกันหนาคะเออแล้วแล้วแล้วเมื่อไหร่ท่านจะประชุมเสร็จล่ะคะ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับป้า แต่ได้สั่งจ่ายวดแล้วว่าให้ติดตามท่านด่วน ถ้าท่านมีเวลาว่างเมื่อไหร่แล้วก็ให้รีบรายงานไป ทำใจให้สบายนะครับ มีอะไรก็เรียกใช้ทหารได้
โอ้แม่ขอบพระคุณเหลือเกินค่ะผู้การ โชคดีนะคะ ที่ที่ที่เรามาเจอคุณผู้การเนี่ยถ้าไปเจอเรือลำอื่นแล้วเราไม่รู้จักเขาเลยเนี่ย เราจะเป็นยังไงคะเนี่ย
จะเป็นยังไงก็ไม่เห็นจะเป็นยังไงเลยเรือลำไหนก็เรือเหมือนกันทั้งนั้นน่ะ ไม่แน่นะเรือลำอื่นเขาอาจจะมีคนที่นิสัยดี มากกว่าคนที่อยู่บนเรือลำนี้ก็ได้
อาจจะจริงอยู่ที่คุณหนูพูดนะ คนบนเรือลำนี้ทำแต่งาน ประจบสอพลอเอาใจใครไม่เป็น ทนอยู่ไปก่อนก็แล้วกัน ถ้าทนไม่ได้จริงๆแล้วก็ให้บอกด้วย บางทีอาจจะมีคนใจดีส่งฮอมารับก็ได้
อะไรเลย หยิกจนเขียวแล้ว
ป้าทำตัว ตามสบายเลยนะครับนึกว่าเป็นห้องตัวเอง มีอะไรก็เรียกใช้ทหารได้
เออขอบคุณค่ะ
เจียม
ฮะ อ่ะ
เจียมเห็นไหมเห็นฤทธิ์ในคนนี้ไหม ปากร้ายแค่ไหนอะทุเรศ จะบอกคุณพ่อสั่งขังให้เข็ดเลย
นี่ นี่เบาเสียงหน่อย เสียงดังไปข้างนอกใครเขาได้ยินเข้าจะทำยังไงเราต้องอาศัยเขานะคะ
ใครว่าเรือลำนี้เรือหลวงนะไม่ใช่เรือในคนนั้นซะหน่อยหน้าอย่างนั้นมีปัญญาซื้อเหรอ
อุ้ยหน้าไหนก็ไม่มีปัญญาซื้อทั้งนั้นละค่ะ แต่เขาเป็นผู้การนะเขาเป็นคนควบคุมเรือลำนี้อ่ะแล้วคุณหนูเนี่ยไปหาเรื่องเขาก่อนน่ะคุณนาวินเขาก็ต้องย้อนเอาให้บ้างสิคะ
หืยคุณนาวินโอ้ยดูสิ ดิ เดี๋ยวนี้ประจบประแจงเขาแล้วเหรอตกระกำลำบากนิดนึงอ่ะโอ้ยเป็นอย่างนี้ไปแล้วมาลุยพวกเดียวกันเอง เห็นดีเห็นงามกับเขาใช่ไหมตามเขาไปเลยสิไปเลยปะเจ้าแจ้ไปเจ้าแจ้ไปเลยปะ
คุณหนูหยุดนะ คุณหนูอย่ามาลงเอยที่เจียมอย่างนี้นะหยิกแค่นี้ก็พอแล้วนะประเดี๋ยวจะตีให้ซะหรอก อะไรทำตัวไม่มีเหตุผลเลยไม่น่ารักเลย อ๋อ ก็เวลานี้เราก็ทำอะไรไม่ได้ท่านก็ไม่อยู่เราก็ต้องเอาใจเขาไว้หน่อยสิคะ ประเดี๋ยวเขาเกิดโกรธขึ้นมาจับเราสองคนโยนลงทะเลจะว่ายังไงคะ อ่ะ
โอ๊ยกางเกง มีความดูดีเลย
อ้าว อ้าวไปทำอะไรคะ
เฮ้ย
อ้าว
มีเวลาแป๊บเดียวยังล็อกอีก ความลับอะไรนักหนานะเนี่ย อืม จะงัดให้พังเลย
คุณหนู ของหลวงนะงัดสิงัดสิจะได้โดน ติดคุกนะ มาคิดกันดีกว่า ต่อไปเนี่ย เราสองคนเนี่ย ลำบากนะ
กำหนดกลับผมไม่แน่นอนนะคุณหญิง แล้วจะให้วิชิตก็โทรศัพท์มาบอก
คราวนี้สำคัญมากนะหรือคะถึงต้องรีบไปอย่างปุบปับอย่างนี้
สำคัญสิจ้าคุณหญิงก็น่านะเราจะรีบกลับนะ
อ๋อผู้การครับ
อืม
คุณหนูว่าไงบ้างครับ
ก็ไปถามคุณหนูของจ่าดูเองก็แล้วกันเออนี่ติดต่อท่านได้ไหม
เออท่านยังไม่ออกจากห้องประชุมเลยครับ
อืมแล้วนายธงอ่ะ
ก็เข้าไปประชุมด้วยกันครับผมแต่ผมสั่งทหารทางโน้นไปแล้วนะครับท่านออกจากห้องประชุมเมื่อไหร่เขาจะเรียนให้ท่านทราบครับ
อืมดีละงั้นจ่าก็บันวิทยุหน่อยก็แล้วกันเผื่อท่านจะสั่งให้ใครมารับ
เอ๊ะความจริงคุณหนูไปกับเราเรื่อยๆนี่ก็ดีเหมือนกันนะครับนึกว่าไปทัวร์เรือสำราญฮะ
ทัวร์รันทดมากกว่ามั่งจ่า อย่างกับคุณหนูของจ่าเนี่ยเขาพิศวาสคนบนเรือนี้ตายละ เรือสำราญ เรือนรกไม่ว่า
สะอาดดีออก อ้าวคุณหนูขาไปเอนหลังซะบ้างสิคะเมื่อยืนแขวนอยู่อย่างนี้ก็เมื่อยตายสิ
ทนเมื่อยดีกว่าที่ จะต้องติดเชื้ออะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ยเจียมมันนั่งนั่งนอนไม่ได้ไงไม่รู้
อ้าว โอ้โหที่นอนเขาสะอาดจะตายไปไปเอนหลังซะหน่อยเถอะค่ะนะคะคนดีนะนะคะ
โอ้ยเจียม หนูนี่ ไม่อยากต้องมาติดอยู่บนเรือมกุฎเลยทำไมเป็นเรือลำอื่นไม่ได้ หนูไม่อยากต้องมาเพิ่งไอ้ผู้การเรือหางยาวนี่เลยจริงๆนะ
ยังไงเราก็ไม่มีทางเลือกเราก็ต้องอยู่ที่นี่ไปอีกตั้งหลายวันนะคะ แหมพูดเนี่ยจะโกรธไอ้ไอ้ไอ้จอนซะยังกับอะไรเนี่ยไอ้เนี่ยตัวร้ายมันทำเครื่องเสียน่ะไม่งั้นเราก็ไม่ต้องมาเสร็จอยู่อย่างนี้หรอกค่ะ
จะไปโทษอาจารย์กันเลยก็ไม่ได้แกล้งอ่ะเครื่องมันเสียเองนี่
อ้าวไม่แกล้งคุณหนูยังไม่รู้อะไร มัน ต้องเอาเสื้อไปซักก่อนนะคะ แหมมันมันหมักหมักหมมหมมนะ ใส่แล้วมันซ้ำๆไปมารอเดี๋ยวนะคะเจียมเอาเสื้อมาซักแป๊บเดียวค่ะ อืมเกือบแล้ว
โอ้ยเจียมเจียมเจียมไม่เอาอ่ะหนูไม่อยากอยู่คนเดียวหนูไปด้วย
ค่ะ เอ้าเดี๋ยวคุณหนูออกไปไม่ได้ข้างนอกเลยมันมีตาทหารยุบไปหมดเลย อ้าวแล้วดูสิคะรองเท้าก็ไม่มีใส่สกปรกจะตายไปคอยเนี่ยเดี๋ยวเดียวค่ะเจียมมานะอืม แหม
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไปด้วย
โอ๊ย อ่ะ
กาแฟเย็น
อะไรล่ะอะไรล่ะพ่อคุณ ฮะ
ขออนุญาตครับผม
เออ
พาราให้นำกาแฟเย็นมาให้คุณหนูกับคุณป้าครับผม
อุ้ยขอบใจมากกำลังคอแห้งอยู่เชียวอืมอืมอืมนี่เอาเข้าไปให้คุณหนูปะ
ครับ
อืมตายชงอร่อย คุณหนูคะดื่มซะหน่อยสิคะโอ้ยชื่นใจจังเลยค่ะ <laughs> อ้าวเอ็งยืนทำไมยืนทำไมออกมานี่ ออกมานี่
ครับ
เราชื่ออะไร ชื่ออะไรชื่อใจกล้าเหรอ
ครับ อ๋อไม่ใช่ครับผมชื่อพลครับนามสกุลใจกล้าครับผม
อ๋อชื่อพลเออนี่เออป้าจะเอาผ้าไปซักซะหน่อยแต่ก็ไม่รู้ไอ้ห้องซักผ้ามันอยู่ที่ไหนไปไม่ถูกช่วยพาไปหน่อยได้ไหม
ได้สิครับ
อ่า
เชิญทางนี้เลยครับ
อ้าวไปสิ เอาถือไปด้วยเดี๋ยวฉันจะไปกินตรงโน้นเออไป
ครับ
เดี๋ยวนะคะแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เร็วนะเจียม
อ้าวเอ้ยรอด้วย
โอ้ยจะหลวมมากกว่านี้ไหม